ในข้อที่ 21 นะครับนะโจทย์ให้ข้อมูลเนาะ AB ขนานกับ CD นี่นะครับเส้นนี้ กับเส้นนี้ขนานกันนะครับ แล้วก็ CB ขนานกับ EF CB EF ขนานกันคู่นี้นะครับ ให้มุม ABC เท่ากับ 70 ABC ก็คือมุมนี้นะ 70 BGD เท่ากับ 100 BGD ก็คือมุมตรงนี้นะครับ 100 นะ จงหาค่าของ DFE ลบ EDF นะครับ นะ DFE ก็คือมุมนี้นะแล้วก็ EDF ก็มุมนี้นะครับตกลงให้หาผลต่างของ2มุมนี้นะครับ ผลต่างของมุมคู่นี้ นะ ก็โอเคนะ จากตัว ทฤษฎีเส้นขนานนะครับจากตัวทฤษฎีเส้นขนาน เริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าอันนี้เป็น100มุมบนเส้นตรง ต้องรวมได้180ใช่ไหมครับ ทำให้มุมตรงนี้ CGD ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ
80ครับ
เหตุผลก็คือ
เพราะว่ามุมตรงเท่ากับ180ครับ แล้วเอา180มาลบ100ครับ
มุมบนเส้นตรงต้องรวมได้180องศานะครับ นะ ดังนั้นนะครับ จากตรงนี้เท่ากับ100เพราะฉะนั้น สเต็ปที่1นะครับ เราก็จะได้มุมCGD บวกกับ100ต้องครบ180นะเหตุผลก็คือมุมบนเส้นตรงต้องรวมได้180องศานะครับ เส้นตรงที่ว่าคือเส้นนี้ มุมตรงที่ว่า นี่มุมนี้ นะ มุม BCG ขอโทษมุม BGC นะครับ นะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ขนาดของ CGD ว่าเป็น180ลบ100 ก็จะได้มุมนี้มาเป็น 80 ก่อนนะครับ นะ โอเค เสร็จแล้วมาดูต่อครับ ใน step ที่ 2 ครับ ใน step ที่ 2 นะครับ เนื่องจากว่า สองเส้นนี้ มันขนานกัน ดังนั้นเนี่ย พอมุมนี้เป็น 80 มุมตรงนี้เป็น 80 มันก็จะทำให้มุมตรงนี้เป็น 80 ไปด้วย DFE TFE ต้องเท่ากับ CGD ต้องเท่ากับ 80 องศาด้วย ตัวทฤษฎีมันยาวนะครับแต่เราตั้งชื่อเล่นเอาไว้เรียกมุมในลักษณะนี้ว่ามุมที่จอดรถนะ เมื่อเส้นขนานกันมุมที่จอดรถโตเท่ากัน เดี๋ยวทวนตัวทฤษฎีมานิดนึงนะ ตัวทฤษฎีนะครับที่บอกว่ามันยาวนะครับคือตัวทฤษฎีมันว่ายแบบนี้ อันนี้เส้นที่1กับเส้นที่2นะ ถ้ามันขนานกันอยู่ แล้วมาโดนเส้นที่3ตัดผ่าน จะเกิดมุมภายใน เกิดมุมภายนอก มุมภายในกับมุมภายนอกที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัด แต่ไม่ประชิดกันนะ ไปทีนะเมื่อเส้นขนานกัน เมื่อเส้นขนานกัน นะ มุมภายใน กับมุมภายนอก ที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัด แต่ไม่ประชิดกันไม่ประชิดก็คือไม่ติดกันนะ จะมีขนาดเท่ากัน นะครับ เนี่ยตัวทฤษฎีมันยาวนะครับนะ เราก็เลยตั้งชื่อเล่นของมันว่ามุมแบบที่จอดรถนะครับ นะ เพราะฉะนั้น จากที่เราต้องหาผลต่างของ2มุมนี้นะครับตอนนี้เราได้มุมนี้มาอันนึงแล้วนะครับ โอเคต่อ นะ มุมนี้100โทษมุมนี้70นะ แล้วก็ มุมนี้100แล้วก็เจ้ามุมนี้อีกมุมหนึ่ง นะ คราวนี้ครูใช้ หยักซ้ายหยักขวาครับ นะ ก็เด็กๆก็ดู ตามนี้เลยนะครับ นี่ครับ เส้นอื่น ก็ไม่ต้องไปมองเลยนะ จะถือซะว่าไม่มีเส้นอื่นเลยก็ได้มองแค่นี้พอ ใช้จากซ้ายจากขวานะครับ นะตอนนี้2เส้นนี้มันขนานกันอยู่นะครับ นะสองเส้นนี้มันขนานกันอยู่ AB กับ CD นะครับมันขนานกันอยู่นะครับ งั้นใช้จากซ้ายจากขวานะครับ จะเห็นว่า อันนี้ปลายแหลมชี้ไปทางด้านซ้ายก็เป็นหยักซ้าย อันนี้ปลายแหลมก็ชี้ไปทางด้านซ้ายก็เป็นหยักซ้าย แต่เจ้า100เนี่ยปลายแหลมชี้ไปด้านขวาก็คือหยักขวา ดังนั้น เราก็ บอกว่า หยักซ้ายเท่ากับหยักขวา คำว่าหยักซ้ายหมายถึงเอาพวกหยักซ้ายทุกตัวมารวมกันคำว่าหยักขวาก็หมายถึงเอาพวกหยักขวาทุกตัวมารวมกัน นะผลรวมหยักซ้ายเท่ากับผลรวมหยักขวานั่นเอง นะครับหยักซ้ายตอนนี้นะครับมีอยู่2ตัวนะครับ ก็คือ เจ้ามุมนี้นะครับ นะซึ่งในโจทย์เนี่ยเรียกมันว่า EDF เรียกมันว่า EDF EDF หยักซ้ายอีกตัวหนึ่งก็คือมุม70ไปเท่ากับหยักขวา หยักขวามีตัวเดียวนะครับ100 เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะแก้หา EDF ได้นะครับ ก็จะได้ EDF เป็น 30นะครับโจทย์ต้องการให้เราหาผลต่างนะครับ นะ โดยเอาตัวนี้เป็นตัวตั้งแล้วก็เอาตัวนี้เป็นตัวลบนะครับ ก็เป็น80ลบด้วย30ก็จะเท่ากับ50โอเคนะข้อนี้ก็จบ นะข้อนี้ไม่ใช่ข้อยากเลยนะครับ ย้ำว่าไม่ใช่ข้อยากเลย นะ เพียงแต่ว่า เด็กๆ เปิดดูเทปเรื่อง เรขาคณิตเส้นขนานของครูหรือยัง แค่นั้นเองนะครับ นะ